สถานการณ์ฝุ่นควันในพื้นที่ภาคเหนือยังอยู่ในระดับที่มีความน่าเป็นห่วง โดยเฉพาะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา จังหวัดน่าน รวมทั้งจังหวัดอื่นๆทั่วทั้งภูมิภาค เพราะจากการตรวจวัดค่าฝุ่นละอองในอากาศล่าสุดเมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา มีค่าการตรวจวัดคุณภาพอากาศในภาพรวม หรือค่า AQI Air Quality Index สูงสุดที่ตำบลเวียง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย มากถึง 372 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร รองลงมาอยู่ที่ตำบลห้วยโกน อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดน่าน มากถึง 273 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ตำบลบ้านต๋อม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา มีมากถึง 232 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และที่จังหวัดเศรษฐกิจอย่างจังหวัดเชียงใหม่ ที่ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง มีมากถึง 222 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนอย่างมาก อย่างไรก็ตามสำหรับค่า AQI ดังกล่าว ได้มีการตรวจวัดปริมาณคุณภาพอากาศรวมกว่า 6 ประเภทชนิด ซึ่งหนึ่งในนั้นคือค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 รวมอยู่ด้วย และปรากฏว่าทุกพื้นที่ในภาคเหนือเกินกว่าค่ามาตรฐานที่องค์การอนามัยโลกได้กำหนดไว้ว่าค่า PM 2.5 ในอากาศไม่ควรเกิน 25 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรใน 24 ชั่วโมง ซึ่งทำให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่ และกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดพศ.ได้แสดงความกังวลต่อปัญหาดังกล่าวว่า ภาครัฐควรจะมีมาตรการดูแลทั้งระบบ และเร่งแก้ไขปัญหาฝุ่นควันพิษจากแหล่งกำเนิดทุกประเภท ทั้งจากภาคอุตสาหกรรม ภาคการเกษตรชีวมวล ภาคยานยนต์ การเผาในที่โล่งแจ้ง รวมทั้งฝุ่นควันพิษข้ามแดน และต้องมีมาตรการทางสุขภาพช่วยเหลือประชาชนด้วย
พอพูดถึงเรื่องฝุ่นควันข้ามแดนเนี่ยผมขออนุญาตแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเรื่องของไฟป่าอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของไฟเกษตรนะครับยกเอาอย่างแรกก่อนก็คือไฟป่าเนี่ยเราสามารถจัดการอย่างไรกับไฟป่าต่างประเทศได้บ้างนะครับปัจจุบันนะครับเรามีเครื่องมือหนึ่งที่เรียกว่าข้อตกลงอาเซียนว่าด้วยการบริหารจัดการภัยพิบัติและการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินนะครับซึ่งอันนี้เป็นพันธกรณีที่ประเทศสมาชิกต้องปฏิบัติตามนะครับแต่ว่าเรากลับไม่เคยบรรจุเรื่องของไฟป่าในประเทศและต่างประเทศเนี่ยไปในเรื่องของแผนตรงนี้เลยมันจะมีการจัดทำแผนทุกๆ5ปีนะครับแต่ว่าแผนปัจจุบันที่เรายังอยู่เนี่ยก็ไม่ได้มีพูดถึงเรื่องนี้เลยเพราะฉะนั้นเราต้องหยิบกลไกตรงนี้มาเพราะเป็นพันธกรณีนะครับไม่ใช่แค่ข้อตกลงที่ขอความร่วมมือนะครับอันนั้นคือจะทำหรือไม่ทำก็ได้แต่พันธกรณีคือคุณต้องทำประเทศสมาชิกต้องปฏิบัติตามอันนี้สำคัญมากๆที่จะหยิบขึ้นมายกมาใช้แล้วทำแผนที่ความเสี่ยงของไฟป่าทั้งในประเทศและประเทศเพื่อนบ้านครับร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านทำแผนที่ความเสี่ยงขึ้นมาแล้วก็จัดการเรื่องของ แนวทางที่จะลดค่าความเสี่ยงของภัยพิบัติตรงนั้น คือเราต้องมีแผนที่ชัดเจนก่อน เพื่อที่จะปฏิบัติได้ตามแผนนั้น อันนี้คือเรื่องไฟป่านะครับ อีกเรื่องนึงก็คือไฟเกษตรนะครับ หลายคนอาจจะได้ยินเรื่องของการห้ามนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมีการนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แบบปลอดภาษีทุกๆเดือนกุมภาพันธ์ถึงสิงหาคมของทุกๆปีนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้กลไกทางกฎหมายเข้ามาจัดการ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เราก็ต้องมาจัดการในเรื่องของพรบอากาศสะอาดให้ครอบคลุมเพิ่มเติมนะครับ เรื่องของเนื้อหาเฉพาะของร่างก้าวไกลที่จะชัดเจนเรื่องของการแจ้งเตือนและพยากรณ์ อีกส่วนหนึ่งก็คือความคืบหน้าของกรรมาธิการพรบอากาศสะอาดปัจจุบันนะครับ เรื่องของการแจ้งเตือนพยากรณ์ผมมองว่าเรื่องนี้สำคัญมากๆ เรื่องของการแจ้งเตือนเนี่ย ปัจจุบันเราอยู่ในปี 2024 เทคโนโลยีเราไปไกลมากๆแล้ว ผมได้อภิปรายเรื่องนี้ตั้งแต่เข้าสภาวันแรกๆเลย อภิปรายต่อกสทช.เรื่องของ cell broadcast หรือว่าการแจ้งเตือนผ่าน SMS ไปยังโทรศัพท์มือถือ ระบบตรงนี้ดีมากๆนะครับ แม้ว่าเราจะปิดเสียง แต่ว่ามันก็จะมีการแจ้งเตือนแบบเป็นเสียงที่เป็นเสียงเฉพาะด้วย
อย่างไรก็ตามปัญหาฝุ่นควันพิษที่เกิดขึ้นจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนอย่างแน่นอนทั้งโรคในระบบทางเดินหายใจโรคหอบหืดโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังและโรคมะเร็งขณะเดียวกันก็ยังจะมีผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจเพราะจากรายงานล่าสุดพบว่าประชาชนในภาคเหนือต้องสูญเสียโอกาสทางด้านสุขภาพทั้งค่ารักษาพยาบาลการซื้อหน้ากากอนามัยการซื้อเครื่องฟอกอากาศและยังมีค่าสูญเสียโอกาสทางธุรกิจทั้งภาคการท่องเที่ยวการโรงแรมการขนส่งและอาหารโดยเรื่องนี้มีนักวิชาการได้แสดงความกังวลว่าหากภาครัฐไม่เร่งแก้ไขปัญหาฝุ่นอย่างจริงจังอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนและภาพรวมทางเศรษฐกิจอย่างแน่นอนขณะเดียวกันภาครัฐก็ต้องมีมาตรการดูแลระยะยาวการรณรงค์ลดการเผาและเจรจาลดฝุ่นควันข้ามพรมแดน
คือในแง่ของค่ามาตรฐานต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ WHO เนาะองค์การอนามัยโลกได้กำหนดไว้นะครับเขาไม่ได้กำหนดมาตรฐานเดียว เขากำหนดเป็นเกณฑ์ไว้อยู่ 4 เกณฑ์เรียกว่า 4 interim แล้วก็มี guideline บวกอีกหนึ่งนะครับ แต่ละประเทศก็นำไปใช้ค่าไม่เท่ากัน ทุก ขั้นตอนพวกนี้นะครับ ก็ จะมีผลกระทบต่อสุขภาพที่แตกต่างกัน ไทยเราค่อนข้าง challenge นะ ใช้เมื่อก่อนเราใช้ interim นะครับ interim ที่เกณฑ์อ่อนๆนิดนึง ตอนนี้เราขยับมานะปีนี้ขยับมา เป็นใช้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ค่าเราก็ 37.5 ค่าเฉลี่ยรายวันนะครับทำให้เกินมาตรฐานก็จะเป็นสีแดงนะ AQI จะเป็นสีส้มๆนะครับ แสดงว่า 37.5 หรือ AQI เท่ากับ 100 เนี่ย เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วนะครับ จริงๆต้องบอกว่าโรคค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ มันจะมีโรคโดยตรงกับโรคที่เป็นแบบว่าทางอ้อมนะครับ โรคโดยตรงเนี่ยชัวร์เลยโรคระบบทางเดินหายใจ โรคหัวใจและหลอดเลือดเราจะเจอกันเยอะนะครับแล้วก็โรคโดยทางอ้อมนี่อย่างเช่นถ้าปอดเราเสียไปปุ๊บเนี่ยหรือว่าระบบเลือดเราไม่ดีจากการเจ็บป่วยโรคโดยตรงเมื่อกี้อาจจะไปส่งผลกระทบทำให้เกิดโรคอื่นๆผลกระทบในไตบ้างในอะไรบ้างนั่นเป็นโรคทางอ้อมนะครับแล้วก็จะมีผลกระทบโรคระยะยาวอย่างเช่นมะเร็งแล้วก็โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังจะเกิดในคนแก่เป็นต้นนะครับภาพรวมกระทบทางเศรษฐกิจพอสมควรเลยนะครับก็มันจะมีเศรษฐกิจในหลักอาจจะหลายมิติด้วยกันเศรษฐกิจในเรื่องของการท่องเที่ยวต่างๆอันนี้สำคัญส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าถ้าที่เคยทำวิจัยมาเนี่ยก็จะพบว่าสถิติที่เกิดขึ้นในโลกเรื่องของการสาธารณสุขเนี่ยมีผลกระทบสูงมากๆเลยนะครับเป็นตัวเลขก็ประมาณ 0.27 billion US ประมาณ 10,000 ล้านบาทสำหรับโรค ลองทางเดินระบบหายใจนะครับส่วนโรคในเรื่องของหัวใจและหลอดเลือดก็ประมาณ 8,000 ล้านบาทประมาณนี้ครับโดยการศึกษานะครับผลกระทบที่ทำให้เกิดการสูญเสียในเรื่องของเศรษฐศาสตร์สาธารณสุขนะครับ
เพื่อให้การแก้ไขปัญหาฝุ่นพิษในภาคเหนือเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม หน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ควรหันมาใส่ใจให้มากขึ้น ไม่ก่อให้เกิดปัญหาฝุ่นควัน งดการเผาในภาคอุตสาหกรรม ภาคการเกษตร และภาคครัวเรือนโดยไม่จำเป็น และภาครัฐควรจะมีการเจรจา เพื่อให้ประเทศข้างเคียง ลดการเผา และปล่อยควันพิษข้ามพรมแดน เพื่อให้คนไทยได้รับอากาศบริสุทธิ์อย่างแท้จริง